ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการใช้โปรแกรม ไลน์ นะครับ ส่งรูปภาพแบบ Original แบบไม่ลดขนาดนั่นเองนะครับ โดยปกติแล้ว ไลน์ เวลาเราส่งรูปภาพปกติไปมันจะลดขนาดไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็ตอนท้ายคลิปผมก็จะมาแสดงให้ดูด้วยครับ มัน แตกต่างกันยังไงครับ รูปภาพแบบ Original กับแบบส่งแบบปกตินะครับ ไปดูในคลิปเลยครับ สำหรับท่านที่เข้ามาชมเป็นครั้งแรกหรือว่ายังไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับ กดปุ่มติดตามได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระความรู้ใหม่ๆนะครับ ครับมาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการส่งรูปภาพผ่านโปรแกรม ไลน์ นะครับ ผมก็เข้ามาที่แชทที่เราต้องการจะส่งรูปภาพไปหาใครนะครับ ผมแล้วก็เลือกไปที่รูปภาพด้านล่างซ้ายมือนะครับ ที่เป็นรูปรูปวิวนะครับ รูปภูเขากับพระอาทิตย์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ เป็นกับสี่เหลี่ยมข้างๆกล้องถ่ายรูปนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ หลังจากนั้นมันจะแสดงรูปขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกรูปภาพนะครับ โดยรูปภาพตัวนี้เป็นไฟล์ที่ผมถ่ายมาแล้วนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณสี่เมกกว่านะครับ พอ เราจะเห็นไอ้ตรงคำว่าต้นฉบับอยู่ข้างบนรูปภาพนี้นะเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับไอ้ถ้าเราติ๊กให้มันเป็นแถบสีเขียวขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นการส่งรูปภาพแบบต้นฉบับนั่นเองก็คือจะไม่ ย่อภาพลงนะครับผม หลังจากนั้นเราก็ส่งไปนะครับ นะครับ มันก็จะทำการส่งนะครับ พอส่งเสร็จนะครับผม เวลาเราติ๊กไปที่รูปภาพที่เราส่งไป นะครับ แล้วกดดาวน์โหลดกลับมานะครับ มันก็จะถามว่าเราจะดาวน์โหลดมาเก็บไว้เป็นแบบต้นฉบับหรือว่าเป็นแบบมาตรฐานดูเห็นไหมครับ ขนาดที่แตกต่างกัน ถ้าเป็นแบบปกตินั้นแค่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เค เองนะครับ ส่วนต้นฉบับนั้นสี่เมกนะครับผมมัน แตกต่างกันมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูข้อเปรียบเทียบเลยนะครับสำหรับวิธีส่งก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แบบ ส่งแบบต้นฉบับนะครับ ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูข้อเปรียบเทียบ เดี๋ยวผมจะเปรียบเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ว่า รูปภาพมันต่างกันยังไงนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นรูปภาพที่ผมขยายมาแล้วนะครับ ก็ด้านซ้ายมือจะเป็นส่งแบบปกตินะครับ ด้านขวามือจะเป็นแบบ ต้นฉบับนะครับ ดูความคมชัดนะครับ ผมก็ขอให้ปรับวิดีโอให้เป็นแบบ Full เอช ดี ด้วยนะครับ ผมจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับ ในที่นี้นะครับก็จะได้ทราบว่านะครับ เวลาเราส่งรูปภาพแล้วเราเอาไปล้างหรือเอาไปอัด ออกมานะครับ ก็เราไปส่งแบบต้นฉบับเป็นไฟล์ต้นฉบับมันจะให้ภาพและรายละเอียดที่คมชัดกว่า และเหมาะที่จะเอาไปตกแต่งภายหลังด้วยนะครับ ผมก็ นอกจากขนาดไฟล์ที่แตกต่างแล้วนะครับ ก็ สามารถตกแต่งอะไรพวกนี้ก็ ยังไง original ก็ต้องดีกว่าใช่ไหมครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ จะได้ส่งไฟล์รูปภาพแบบมีคุณภาพผ่านโปรแกรม ไลน์ นะครับผมก็ ถ้ามีอะไรสงสัยหรือต้องการให้ลงคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์ด้านได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ